สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง หรือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังออกมาสวยมาก เป็นพลังของ The Sun เลยนะ ตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้ไบรท์สดใสนะ อะไรที่คุณวางแผนไว้จะมีพลังของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ในหัวใจอาจจะคิดเรื่องของการแต่งงานนะคะ คิดเรื่องของการทำอะไรให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีนั่นเอง อาจจะเป็นเรื่องของการแต่งงาน หรือเป็นเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันอะไรที่มันถูกต้องนะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่สวยมากๆก็คือเป็นพลังงานบุญนั่นเองนะ พลังงานบุญจะทำให้ชีวิตคุณไบรท์สดใสดีงามมากๆเลยนะ ช่วงนี้อะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ในหัวใจคุณนะคะ มีความตั้งใจหรือมีความมุ่งมั่นนะ ที่จะ work on ในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะมีสัญญาณของคนทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ เป็นการสื่อสารทางไกลผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะ จะมีการสื่อสารกันด้วยพลังงานบวกนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในอนาคต สัญญาณสวยมากก็คือเป็นสัญญาณความสำเร็จนั่นเองนะคะ ความรักหรือคู่ในความสัมพันธ์ของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ก็จะเป็นที่ยอมรับต่อผู้คนโดยรอบนะคือทุกคนจะชื่นชมยินดีกับคุณมากๆเลยนะคะ มีสัญญาณของการเดินทางไปพบเจอกันด้วยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวธาตุน้ำมีสัญญาณออกมาบอกว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลาพักใจมาระยะหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณมีพลังงานบวกเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้ตัวคุณเองมีความหลั่นล้านะ ชาวธาตุน้ำบางคนอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือว่าไปทำอะไรที่มันสดชื่นสดใส ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณก็รอความพร้อมเรื่องของการเงินด้วยนะ สัญญาณออกมาประมาณว่าอยากที่จะพัฒนาตนเองหรือเตรียมการอะไรบางอย่างก่อนนะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ มีสัญญาณว่าเขาอาจจะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันกับคุณก็ได้นะ เขาจะขยันมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ขยันพัฒนาตนเองเรื่องของการงานการเงินนะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆนะคะ และมีสัญญาณการรอคอย เขารอคอยจังหวะเวลาที่จะเจอกันกับคุณนะ เขาแอบมีความกังวลและสับสนอะไรบางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สิ่งนี้อยู่ในหัวใจเขานะคะ ส่วนตัวเขาเองก็เหมือนกับไปใช้เวลาในการพัฒนาตนเองเรื่องการงานการเงิน แล้วก็รอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างท้าทายนะในช่วงมิถุนายน คุณกับเขามีการสื่อสารทางไกล มีการพูดคุยกันกับคนหลายๆคนนะคะ มีสัญญาณการคุยกัน หรือมีการทำดำเนินเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรบางอย่าง อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะ การเดินทางสัญญาเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ สัญญาณว่ามีคนอื่นเข้ามา ในคู่ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นในฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ แล้วก็คุณทั้งคู่จะต้องมีการตัดสินใจนะ อาจจะมีการพูดคุยอะไรที่มัน work บ้างไม่ work บ้างนะคะ แต่เมื่อผ่านเหตุการณ์ที่ท้าทายเหล่านั้นไปแล้ว มันจะเกิดมิติใหม่ที่สวยงามมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่จะเริ่มมองอะไรที่ชัดเจนขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ท้าทายเข้ามานะคะ มีการตั้งเป้าหมายปรึกษากันเรื่องของอนาคตนะคะ การลงทุนทำธุรกิจไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ วางรากฐานที่ไหนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ จะโยกย้ายถิ่นฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ย จะมีการพูดคุยสื่อสารกันในเรื่องราวเหล่านี้ ภายหลังที่มีเหตุการณ์ท้าทายความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มาดูสัญญาณในอนาคต ว้าวมากๆเลยนะคะ คือเกิดกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเอง ว้าว มีการพลิกเปลี่ยนชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีงามมากๆนะคะ ไปสู่ทิศทางของความสำเร็จเลยล่ะนะ ช่วงหนึ่งระหว่างคุณสองคนอาจจะมีการพักใจนะ พอพักใจปุ๊บมีการทบทวนเรื่องราวของชีวิตความรักความสัมพันธ์ และจะมีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตัดสินใจและจะมีการพลิกผันของโชคชะตาเลยนะ คือคุณกำลังเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตเลยนะคะ ที่ผลลัพธ์ออกมาสวยงามมากๆนะคะ ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ขึ้นอยู่กับพลังงานบวกของคุณเลยนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุน้ำออกมาบอกว่ารักครั้งนี้จะเป็น New Love ของคุณนะ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่จะโรแมนติกหวานแหววมากๆเลยนะคะ คนในความสัมพันธ์ของคุณมีสัญญาณของ past life relationship ก็คือเป็นคู่บุพเพสันนิวาสนั่นเองนะคะ เป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติและกลับมาพบเจอกันอีกครั้งในชาติภพนี้นะ ระหว่างคุณทั้งคู่จะมี passion มีเคมีดึงดูดกันที่สวยงามมากๆ มี connection มีการเชื่อมโยงกันนะคะ ในระดับความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากๆ และขอให้ชาวธาตุน้ำจำไว้เสมอว่าคุณปลอดภัยที่จะรักนะคะ ขอให้คุณเปิดใจเปิดโอกาส แล้วก็เคลียร์พลังงานลบ พร้อมรับพลังของความรักเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะจักระออกมาบอกว่านอกจากที่คุณจะคลั่งทำงานแล้วหรือบ้างานแล้วเนี่ย <laughs> ขอให้คุณเอาใจใส่เรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ คือขอให้คุณ work on ความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ สร้างพลังงานบวกให้ความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ ทุกอย่างจัดการได้นะคะ จักระบอกว่ามันไม่มีทางตัน ทุกอย่างจัดการได้เสมอ ถ้าคุณใช้พลังของความรักความเมตตานะคะ มันคือการ management นั่นเองนะ ความสัมพันธ์คือการจัดการที่คุณจะทำยังไงให้ความรักของคุณไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะ และอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกผิดนะคะ จักระบอกว่าปลดปล่อยพลังงานลบนั้นไปเถอะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะปัจจุบันจะเป็นสิ่งที่กำหนดอนาคตของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ สิ่งสำคัญมากๆ สวยมากๆเลย คือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้คุณค้นพบหัวใจของตัวคุณเอง ว้าว จะทำให้คุณค้นพบความรักในหัวใจของตัวคุณนะคะ คือจะมีความอ่อนโยน มีความสวยงาม มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในหัวใจคุณนั่นเองนะ ว้าว สวยมากๆ ผู้อ่านถาม Fairy Angel นะคะ ว่าถ้าอยากดึงพลังงานบวกของตัวเราขึ้นมานะ เพื่อดึงดูดความรักเนี่ย Angel อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ Angel ออกมาบอกว่าให้คุณ go outside เลยนะ <laughs> เหมือนชาวธาตุน้ำช่วงนี้นะคะ คุณต้องการแรงบันดาลใจ คุณต้องการอากาศบริสุทธิ์สดใสนะคะ ขอให้คุณไปทำกิจกรรมอะไร outdoor สวยงามนะ ขอให้คุณไปทำกิจกรรม เช่นไปท่องเที่ยว ไปอยู่กับดอกไม้ ต้นไม้ อากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธาตุน้ำจะมีพลังงานบวกดีมากนะคะ ในช่วงมิถุนายนถ้าคุณได้สัมผัสธรรมชาตินะ และที่สำคัญนะคะ จะมีสิ่งบางอย่างมาล่อใจคุณนะ เหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามา distract ก็คือทำให้คุณเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความรักความสัมพันธ์เนี่ย Angel ออกมาบอกว่าคุณจะมีพลังในการที่จะ ต้านทานสิ่งล่อใจเหล่านั้นนะคะ แล้วจะมีอะไรบางอย่างที่จะดึงคุณกลับเข้ามา ดึงคุณกลับเข้ามา on track หรือในทิศทางที่ถูกต้องนะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ถึงพลังงานของตัวคุณตัวเขาและความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงมิถุนายนนะ ปาฏิหาริย์ธรรมชาติออกมาบอกว่าตัวคุณเองนะ ตอนนี้คือเหมือนคุณจะมีความหวานมากขึ้นนะคะ คุณจะ complete หรือจบเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในหัวใจคุณที่เป็นพลังงานลบได้เยอะมากๆ หรือว่าค่อนข้างชัดเจนนะ และ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนเป็นสายฝนที่เข้ามาชะล้างสิ่งที่มันมืดดำอะไรในหัวใจเราออกไปนะคะ และมันจะเกิดการ purify คือทำให้สดใสสวยงามขึ้นมากๆเลยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ และที่สำคัญนะ ชาวธาตุน้ำอาจจะยังมีอะไรที่ submerge ก็คือว่า มีสัญญาณว่าคุณอาจจะมีอะไรในหัวใจลึกๆอยู่นะคะ แต่สิ่งนั้นคุณจะพยายามจัดการแล้วก็ดูแลตัวเองให้มีพลังงานบวกมากขึ้นนะ มีพลังว่าคุณจะสตรองและแข็งแรงมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ชาวธาตุน้ำ ส่วนคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนจากสิ่งที่เขาอะไรก็ตามที่เคยทำให้เขารู้สึกเย็นชาหรือว่าทำให้เขารู้สึกแบบด้านชาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนเขาจะเกิดมิติใหม่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เหมือนพลังของเขาเป็นพลังงานของคนที่ เคยเจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้เขาแบบด้านชากับความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะ แล้วความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้กับคุณนะคะ จะเปิดโลกหรือมิติใหม่ของความรักให้เขานะ มันเหมือนเป็นเส้นทางใหม่ที่เขารู้สึกถึง อะไรที่เขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นพลังที่ดึงดูดเขาให้ มาอยู่กับคุณ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณนะ ทั้งเรื่องของความรู้สึกเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเองจะมีเสน่ห์หรือมี power มีพลังมากๆในตัวเองนะคะ ที่ เป็นพลังของความรักที่เขาจะทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จนั่นเองนะ พลังของความรักครั้งนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ธรรมชาติออกมาบอกว่าเป็น love compassion เลยนะ ต้องร้องว้าวนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันด้วยความรัก ว้าว เป็นพลังของความรักล้วนๆเลยนะคะ และเป็นการเกิดใหม่ของความรักที่สวยมาก เป็น rebirth คือการเกิดใหม่ของความรัก เป็นการเริ่มต้นความรักที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังที่เข้มแข็งมากขึ้นในตัวคุณเองนะคะ ชาวธาตุน้ำ ที่สำคัญนะคะ ความรักครั้งนี้เหมือนจะปลุกอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ เหมือนต้องมีเหตุการณ์หรือมีอะไรท้าทายบางอย่าง ที่จะทำให้ชาวธาตุน้ำและคู่ในความสัมพันธ์ค้นพบคำตอบในเรื่องราวของความรักนะ และจะต้องมีสิ่งกระตุ้นนั่นเองที่จะทำให้ความรักครั้งนี้เหมือนมีการ activate นะ ทำให้อยู่ในสภาพที่ active หรือว่า ทำให้จากตอนแรกมัน inactive เนาะมันยังไม่ทำงานอาจจะทำงานยังไม่ดีมากนะ แต่พอมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรเข้ามาท้าทายหรือเข้ามากระตุ้นหรือ activate เนี่ย มันก็จะทำให้ความรักครั้งนี้มันมีชีวิตขึ้นมานะคะ มันมีพลัง มันมีชีวิต มีความสดใสเข้ามานั่นเองนะคะ เป็นการเกิดใหม่ที่สวยงามมากๆนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ